ตัวไหนวะ
มันตัวนี้อยู่เอง
ฮะ
เออตัวนั้นนั่น
เหลือเกินเนาะ
มีมีตัว
ว่าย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 บ่
โอ้ย
อะไรไต่พุ่มหัว
ลงจับเอาซะผมว่า
ฮะ
ลงจับเอา
โอ้อ้ายก็ใช่จ้องถึงเงินเดือนเนาะ ก็บักน้องไปใส่มาจากไหนวะเฮ้ยมันกลับบ้านบ่เฮ้ย
บุกป้อนี่มันก็อยู่ของผมเนี่ยเมื่อคืนนะก็มือว่าก่อนใส่เหล่าขาวกันอยู่น้องสาวเอา
อยู่ไส เอ้าใส่ว่ามันเศร้ากินเหล้า
บอมันก็ไปนางเบิงผมกินกับบักเสียม
บักเสียงไปงานหยังตัวนี้
เสียมอยู่โรงหนังของยอ
ลูกหนังใส่
เส้นผ่านครับ
เอามาขึ้นมึงว่ากันที่ไสเมือง
บ่แล้วอยู่อยู่บ้านยิ่งขึ้นเมื่อบ้านนี่ก็ดังลงมาเมืองมานี่ปัวกันไร
บอก
เขางานอื่นๆ กินเนี่ยแต่น้ำโคกชิโร่มันก็ไร เปิดหุ่น
มันคือพร้อมแห่งเลย รอบ่
เบิ่งก็สิเป็นลมหลายตัวแล้วหมูนี่
เฮ้ยมันสูดปอดเนี่ย
ไอ้แบบออกจากคอกได้ก็อยากสิอยากสิเพื่อน้ำ
คนเลี้ยงข้าได้เมาเหล้า
เพราะเพราะสำหรับมันเมากลางไปเลี้ยงเนาะเนาะ
เอ้ย
เลี้ยงเลี้ยงอ้วนหลายบ่ได้ดอก
สำหรับ
เมาเมาก็ลงหมูลงหยังไปเรื่อยดิ
เด็ก คือคือคือมันเนี่ยก็เอาหันสวาซะเนาะ
ผู้สาวหยองแน่ก็ขี่รถมาเอาไปให้เขานี่
เรียกอะไรเบิด
โอ้ยเอ้ยเป็นตะลุบอยู่ไปผมขอบานเนี่ยนะครับว่าผู้สาวหย่องนี่ไหม
อืม
อย่าเลย
แต่ข้าวมาเลี้ยงหมูเอาหมูมากินแน่ก็ว่า
อาสมนีบ่เอาได้แต่เช้าหยอพี่เอาคุณง่ายเลย
ผมตีสิรูปบ่แล้วผมเห็นคนใจง่าย
มึงบ่ถามสร้างต่ำบ่หมูหันบ่
โทรหามันก็น่าเฮ็ดกินเลี้ยงนี่
อืม
โทรศัพท์อยู่พุ่น ตาแทน
ว่าเขาสิเอาบ่ต้องมาเอาประมาณนี้แถวนั้นก็มีดอกครับ
บ่ไอ้ว่าไอ้ใช้ฟรีบ่
กูเสียนเราเดี๋ยวนี้ เว้งบ่มีเงิน
ไอ้ต้มเบิดตัวเนี่ยมันหน่อย
หนึ่งแหละเอาไปก็หนึ่งเลย
ก่อนเนาะหัวกันหนึ่งโหลดแบบว่าต้อง
อุ้ยบ่ต้องฮอตพอดดอก
อืม หรือจับหาคอแบบแบบประคอ
นิ้วดีดกันลบสลบลง
จับหาคอแบบประคอ
นิ้วดีดกันสลบแล้วมั้ง
พาแพร่ท้องเอาเอาตะไคร้เอาจุ่มมาเครื่องยัดเข้าท้องมันเย็บไว้
เอาไปก็ได้หันพอดีเอาไปกินพอดี
หรือว่าหรือว่าสิฟาดเอาหู้บ่
เลี้ยงสามมือมันดื้ออะไรก็ <laughs> อยาก
มันก็ห้องแม่แท้เดียวอ่ะ หัวซอยเดียว
หมูมาเฮ้ย กินหมู
โอ้ยแต่แต่เฮ็ดน้องนาโมเดลมานี่แม่ปลูกล่ะ
เดี๋ยวต้องคอยบ่แท้
เฮ็ดอยู่สามไร่ของผม
โอ้
เฮ็ดมาบ่ดีดอกไอ้
กูเฮ็ดอยู่ไรหนึ่งของกูน่ะ
บ่บ่ดีดอก บ่คือแต่ผู้มากินเหล้าอยู่หั่น
ไปล่ะ
ซุ่มหมู่อ้ายผมเดี๋ยวนึกว่าแต่ไสมา
เล่งเบิ่งนี่เราตัวใดไง
โอ้ยขวดเหล้าขวดยาสะเต็มอยู่หั่น แม่บ่ทนแต่สิล้างจาน
ไอ้ไอ้ตัวเฮ็ดงานนั่นเป็นผู้ช่วยบ่
น้องหน้าโมเดล
นปต
แม่นแบบอันเดือนละเก้าพันนะ
ดีตัวล่ะ
เดือนละเก้าพัน
เมื่อวานเมื่อก่อนเด็กหน่อยนปตก็ให้กูพาไปปลูก แป้ง
คือไปเฮ็ดงาน ฝึกงานอยู่เฮือนเลยเดือนละเก้าพันคือดี
เฮ้ยก็บ่ได้อยู่เป็นชู้กันเดี๋ยวตากแดดเมียเมียใครตัวบ่ซอกตาย
เนาะตีเดือนเก้าพัน
หรือก็สิบ่สัญญาอีกบ่กี่เดือนดอก
สิ้นเดือนตุลาหรือสิ้นเดือนกันยาเขาเบิดตัวนี้คือจังเฮ็ดมันเฮ็ดหลังผมอยู่ดิ มันควรเบิดกันยา แล้วว่าสิเฮ็ดหยังต่อได้เบิดสัญญาจ้าง
ไปครับไปแล้ว
แล้วจังสิโอนให้ซั่นห้าสิบ
เออบ่ยากหรอกนะ
จังสิโอนให้สองร้อยคันสิพอเด้
โอ้รับเสีย
แต่สิจ่ายสดก่อนพันหนึ่ง
รับเสียบ่ยากหรอก
เอาอยู่บ่อ้ายเอาพันหนึ่งเนาะ
กูก็อาศัยกินตัวขายในหมู่สูนี่แหละ สูไปเบิ่งเอียงมากมายนักหนานี่ตัวใดล่ะเนี่ย
เอาโดด เอาพันหนึ่งบาท
เออ
ได้บ่
เฮ้ยพอถือแขนเราหายซื้อกันตัว
เนาะ เจ้าโยแซมไม่เป็นไร มีคนช่วย โอ้มันเป็น ลายนี่ จะได้ขอไปทางไหนดีบ่
บ่บ่
เป็นเสียง
จับมือของไอ้
กูสิจับเอามันคือสูงซะเนาะ
ของเอ้า
ไอ้เบิร์ดจากไรตัวนั้นไง
มันจะปีประมาณ
เจ็ดแปดปีแล้ว
วัดประจำการ เจ็ดแปดนี่ มันจะเดือนโอ้เสือ
สาม
นี่หัวเลยไปตาม
สามกว่า